ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
รายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายการสอน ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ผู้ขอรับการประเมิน นางเนตรนภา โพชกะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านธาตุ สังกัดเทศบาลตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ประวัติส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นางเนตรนภา โพชกะ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันอายุ 37 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการเมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านธาตุ ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ รวมอายุราชการ 6 ปี 8 เดือน การนำเสนอผลงานที่ดำเนินการในรอบของการประเมิน 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ร่วมเป็นคณะทำงาน โครงการสำรวจ รวบรวมฐานข้อมูลปราชญ์ชาวบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่น การนำเสนอการผลิตสื่อนวัตกรรมครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ชื่อสื่อ วงล้อจับคู่สี